เมื่อ เราได้บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อแต่นี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว ขอขมาลาโทษ ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่เราได้พลาดพลั้งลงไปแล้ว ด้วยกาย วาจา ใจ ตั้งแต่เด็กเล็ก ยังไม่รู้จักเดียงสา มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ขอขมาลาโทษ งดโทษแล้ว กาย วาจา ใจของเราจะได้เป็นของบริสุทธิ์ สมควรเป็นภาชนะทอง รองรับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ในอดีต ปัจจุบัน อนาคต สืบต่อไป ก่อนจะขอขมาลาโทษ งดโทษต่อพระรัตนตรัย พึงนอบน้อมพระรัตนตรัย ด้วยปณามคาถาคือ นะโมสามหน หนที่หนึ่ง นอบน้อมพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ในอดีต หนที่สอง นอบน้อมพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ในปัจจุบัน หนที่สาม นอบน้อมพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ในอนาคต ต่างคนต่างกล่าวนโมพร้อมกันสามหนได้ ณ บัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ อัจจโยโนภันเต อัจจักขมา ยะถาภาเล ยะถามุปละเห ยะถาอกุสเล เยมะยังกรัมหา เอวังภันเตมะยัง อัจจโยโน ปฏิคันหะถะ อายติงสังวรายามิ ข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาส ที่ได้พลั้งพลาดด้วยกาย วาจา ใจ ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เพียงไร แต่ข้าพระพุทธเจ้า เป็นคนพาลคนหลง อกุศลเข้าสิงจิต ให้กระทำความผิด ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น แก่ข้าพระพุทธเจ้า จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพระพุทธเจ้า จะขอสำรวมระวัง ซึ่งกายวาจาใจ สืบต่อไปในเบื้องหน้า